วัดไทยสไตล์ สไตล์ญี่ปุ่นครับ
ทำบุญบูชาดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังศรัทธาเชิญเลยพี่น้อง
อืม
นั่งไว้ข้างล่างแผ่นทองปิดข้างบน หลวงพ่อรำวาจาสิทธิ์เชิญเลยพี่น้องทำบุญบูชาดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังศรัทธาเชิญเลยพี่น้อง นั่งไว้ข้าง
ทางขึ้นสไตล์ญี่ปุ่น
เขาเรียก เขาเรียกอะไรวะไอ้เสาเนี่ยไม่ใช่
ฮิโนกิ นะ นี่ก็ โยโคชะโอ้ย โยโยโคโช นี่ครับทางเข้าเรามาทางข้าง แล้วไม่เจอทางเข้า อืม
โยโคโซ
อืม ทางขึ้นสวยครับ
ถ่ายรูปก่อนสวย
ผ่านบันได
Thank you อ่ะสั่นแท็กซี่ไหม เฮ้ย ต้องมาสั่นอย่างนี้มั้ง ต้องเดินไปก่อนแล้วค่อยดึง
พอดึงขันลง ไว้ตดกลัวจะตก ขึ้นไปชั้นบนครับนี่ เราผ่านมาจากชั้นล่าง ขึ้นไปเรื่อยๆมี ระฆังตรงกลาง มีเชือกไว้ดึง สร้างเสียง บนเป็นสวนญี่ปุ่นครับนี่
หน้า สวนญี่ปุ่น
จัดไว้ที่บนด้านบนของวัดเนินเขาดิน
ไม่มีดังโงะขายเหรอดังโงะอะไรนะพวก
เป็นหินปลอม
ตา อ๋อ
ชุดเหรอ ให้ชมให้ชม เดินพาชม นี่ แพ้อากาศไม่เลิกเอ้า นี่เป็นสินค้า ของฝาก ที่ระลึก นี่บ่อน้ำญี่ปุ่น หิมะหน้าร้อนครับ อืมนี่ มูลนิธิ สร้างหนึ่งล้านบาท เป็นมณฑป สวย ทางเข้า แมวกวัก สกุต้นสกุดอกซากุระดอกบาน ตลอดปี นี่พระนอนไดบุสึ วัดเนินเขาดิน ไหนบ้างนั่นไหนท่านชม นี่มาจากญี่ปุ่นครับเนี่ย อืม สะอาดดีครับ วัดนี่เป็นจุดว่างอยู่คือกลางแดนระหว่างเดิมบางนางบวชกับสามชุกของสุพรรณนะครับ หลักบอกอยู่นี่ นี่จากวัดในเขาดิน อันนี้เป็นมณฑปท้าวเวสสุวรรณ นะ ข้างล่างก็เป็นหมู่บ้าน เขาดิน ท้องนาสวยๆเนี่ยท้องนาสุพรรณบุรีครับ
แล้วก็ ยา